ทุกคนแม่เมย์คิดว่าบ้านแม่เมย์จะต้องมีขโมยแน่ๆ
คือ 3-4 คืนก่อนอะมีตังเป็นอะไรก็ไม่รู้ดึกๆอะเขาจะเห่าทั้งคืนเลยแม่เมย์คิดว่าจะต้องเป็นขโมยแน่ๆเลยอะทุกแล้วก็เล่าให้พ่อเอฟอะเขาฟังเขาก็เลยจัดกล้องวงจรปิดตัวใหม่มาเพิ่ม
ตอน คน คราวนี้แหละใครมาด้อมๆตอนกลางคืนนะเจอแน่
วันนี้ที่พ่อเอฟสั่งมาก็จะเป็นของแบรนด์ Xiaomi
เขาบอกว่าตัวเนี้ยดีนะ
กล้อง2ตัวในอุปกรณ์เดียว
ให้มุมมองกล้องแบบ 360 องศา
มันเลิศอยู่นะทุกคนมีกล้อง2ตัวในเครื่องเดียวเนี่ย
แรกก็จะเป็นกล้องแบบคงที่
ตัวหนึ่งอะเขาหมุนได้360องศาเลย
ก็ใช้งานผ่านแอปค่ะสะดวกมาก
แอปนี้เลยแอป Mi Home
วันนี้ดีมากเลยอะเวลาแม่เมย์ไม่อยู่
พี่แตม ไปดูประตูหลังบ้านให้แม่หน่อยแม่ล็อกหรือยัง
แล้วนี่ค่ะลูกสาวตัวแสบตู้เย็นทีไรไม่ชอบปิดพอถามนะก็บอกว่าปิดแล้ว
เปิด น้องอ้าม อย่าลืมปิดตู้เย็นด้วยนะ
ไปนี้ใครจะทำอะไรคือแม่เมย์รู้หมดก็หมุนได้360องศาทุกคนมันเลิศวันหนึ่งคือเปิดตู้เย็นกันกี่รอบก่อน
ทุกคนแม่เมย์รู้ละ
ของกินในตู้เย็นนะมันหายไปไหนหมด
นี่ไง
เจอแล้วตัวการ
ยังนะคะยังไม่พอ
เดินไปหยิบขนมในครัวอีกรอบ
ตอนนี้มีกล้องละ
คนจำนนตหลักฐานจ้า
ไม่ใช่แค่ลูกคนเดียวนะ
พ่อก็มาค่ะกลางค่ำกลางคืนไม่หลับไม่นอน
โอ้ กินกันฉ่ำเดินกันทั้งคืน
และที่แม่เมย์บอกไปตอนแรก
มีตังอะชอบเห่ากลางคืนอยู่บ่อยๆ
คือมันมีน้องหมาจรค่ะมาวนเวียนอยู่หลายวันแล้ว
เขาก็เลยเห่า
โอ้โหตอนแรกก็คิดว่าเป็นโจรซะแล้วนะทุกคน